รู้ไหมคะ บ้านหลายหลังทำไมขายไม่ได้ ทั้งที่ดูสวยและราคาก็ดี สรุปมาให้แล้วค่ะ นี่คือ 4 ปัจจัยที่ผู้ซื้อใช้พิจารณาก่อนการซื้อบ้าน ข้อ 1 คือ location ค่ะ เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้า หรือว่าใกล้ทางด่วน คนเห็นแล้วก็อยากจะมาอยู่อาศัยบริเวณนั้น ข้อที่ 2 ก็คือตัวบ้านต้องพร้อมค่ะ ไม่ทรุดโทรมดูแลมาดี นั่นหมายถึงมีมูลค่า ข้อ 3สำคัญมากคือราคาต้องไม่สูงเกินกว่าตลาดทำให้จูงใจคนอยากมาดูค่ะ ข้อ 4 สุดท้ายคือการทำการตลาดต้องทำให้ถึงลูกค้าตัวจริงทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ ถ้าขายบ้านมาเองนานแล้วแต่ว่ายังขายไม่ได้ไม่มีคนติดต่อมาให้บ้านดีโดนใจช่วยสิคะทีมงานเราดูแลให้คุณทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การวิเคราะห์ราคาถ่ายภาพ แล้วก็ในเรื่องของการทำการตลาดด้วย เวลาคนสนใจเราพาไปให้ดู แล้วก็อธิบายให้ครบวงจร รวมไปจนถึงเรื่องยากๆ อย่างการต่อรอง แล้วก็การเตรียมเอกสารในวันโอน ก็ดูแลให้ทั้งหมดค่ะ ถ้าฝากขายกับบ้านดีโดนใจ คุณจะรู้ว่าการขายบ้านให้จบอ่ะมันง่ายกว่าที่คุณคิดค่ะ จะขายบ้านใช่ไหมคะ ติดต่อบ้านดีโดนใจมาเลยค่ะ